สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์ก็จะเข้าเมืองกันกับน้องฟ้านะคะเวลาออกข้างนอกก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ มีที่ล้างมือมีแอลกอฮอล์มีผ้าเช็ดมืออะไรอะไรให้เรียบร้อยนะคะ คือเรามีลูกไงเราก็ต้องดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลลูกเรา เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นอะไรที่คูณ2นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆป้องกันตัวเองเอาไว้ก่อนเนาะโอเค แล้วยังไงก็ เดี๋ยวไปซื้อของแล้วโอเคพอดีว่าน้องฟ้าหลับเขาก็เลยจอดแบบเอาผ้าห่มให้เขาเล็กน้อยนะคะ รัดคาดเบลเรียบร้อยนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร โอเค เดี๋ยวเมย์ขับรถต่อละจ้า การที่มาซื้อของสำรวจแมคโครในวันนี้นะคะ ก็คือหน้ากากอนามัยหมด แอลกอฮอล์ไม่มีเจลล้างมือไม่มีเดสตอลของสาขานี้หมด นะคะ ก็ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูที่อื่น ต่อนะคะ อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามานิดนึงนะคะ เพราะว่าฝนตกอยู่ตอนนี้นะคะ ประมาณนี้
อร่อย